อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
แหวนอันนี้ไม่ใช่ใครนะคะ เดี๋ยวบอกเอาไว้ก่อนผัวหนูนะคะ นี่ใครที่เกิดจะมาจีบจีบไม่ได้เลยนะคะเพราะหนูจองเอาไว้แล้วค่ะหนูประทับตาไว้เรียบร้อยแล้ว
โอ้โห เดี๋ยวเธอเอาส้นตีนประทับตาฉันไปเลยไง
เอาก็ต้องประทับตาไว้สิ
โอ้โหจองอย่างนี้เลย
มึงก็ตาไว้ด้วยปักมิกไปมองผู้หญิงไปกูดูอยู่
อ้าว เฮ้ย มองที่ไหนกูมองลิเกอยู่
ทำเป็นเจ้าชู้ เราเองก็มีชื่อว่าพาหุรัตน์ค่ะ
อ้าวพี่เองก็ชื่อรัชดา
คล้องจองกระเชียว
เอา
ต้องมาเป็นดูต้นทางให้กับองค์พานุวัฒน์แล้วก็กิ่งฟ้า
เดี๋ยว แล้วก่อนที่องค์พานุวัฒน์จะมาเนี่ยเรามาเกี่ยวกันสักหน่อยไหมเล่า
มึงซัดเข้ามาให้เต็มคาราเบลเลยกูรออยู่
รักพี่ไหวหรือเปล่า
ชอบเล้าใจแบบเนี้ย
ชอบจริงนะ
กูชอบหุ่นหมีหมีอย่างเงี้ย น่าฟัด
ถ้าเราได้กันเนี่ยลูกไม่ตัวเท่าหมากระเป๋าเลยเนี่ย
เฮ้ย ที่สุดเลย
โอ้นวลละออน้องจะเนียมอายไปทำไมหันมาใกล้ๆดูสิจะอายไปไหนกัน
เงินเท่านั้นที่น้อง everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้บอยบินขับพอเช่แล้วมันฟินฟินฟิน
เอ้ยเดี๋ยว นี่มันคนละเพลงกันแล้ว
อ้าว มึงไม่บอกกูเลยมึงจะเที่ยวกูมึงต้องบอกกูก่อนว่าเพลงอะไรกูนึกเพลงนี้มากูก็ร้องเพลงนี้นะเซ
อ้าว
มึงให้กูร้องเพลงอะไร
ไม่เคยดูเนี่ย โอ้นวลละออ่ะ
มันพออยู่ในหัวกูดิบอกกูดิ
ได้หรือเปล่า
กูร้องได้ทุกเพลง
โอ้นวลละออน้องจะเนียมอายไปทำไมหันมาใกล้ๆดูสิจะอายไปไหนกัน
โอ๊ยไม่เอาโอ๊ยไม่เอาก็รู้ทันน้องอายพระจันทร์ดูสิท่านกำลังมอง
แน่
จะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเต็มใจว่าอยากให้เราสมปอง เอาแต่สายตามันพองแน่มันมองแล้วอยู่ว่ายิ้มเป็นใน
เฮ้ย มึงเอากูไปร้องหมดแล้วกูร้องท่อนไหนอ่ะ
อ้าว ก็เพลงคู่มึงร้องไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อ้าวมึงก็ต้องแบ่งกันร้องคนละท่อนสิ
มึงไม่บอกกูที่กูได้ทั้งเพลงกูไม่ได้ได้ท่อนเดียวเหมือนมึงนี่
และรู้เยอะซะด้วย
แหมอุ้ยตายแล้วองค์พนุวัฒน์มาไม่รู้ไม่รู้
แล้วองค์อนุวัฒน์ไปไหนเนี่ยช้าเดี๋ยวก็
นี่ มึงอย่าไปบอกใครเรื่องนี้นะมึงเก็บให้เป็นความลับเลยนะ
กูไม่บอกใครหรอกนะ